สวัสดีเพื่อนๆชาวอินเทอร์เน็ตทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการ รีวิว ซี พี ยู ของทั้งค่าย เอ เอ็ม ดี นะครับ ชื่อรุ่นว่า เอฟ เอ็กซ์ แปดสามสองศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ว่าในตัวกล่องจะมีอะไรบ้างนะฮะ ก็ข้างหน้าเลยก็คงจะมีรูปของโลโก้ของ เอ เอ็ม ดี นะฮะ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Processor Black Edition นะฮะ ตรงนี้นะฮะแปดสามสองศูนย์นะฮะ สิบ core นะฮะตรงนี้นะฮะ อืม แป๊บหนึ่งนะฮะ กล้องไม่โฟกัสเลย โอเคฮะ เรามาทำการ unbox กันเลยนะฮะ ซึ่งแกะตัวกล่องมา เราก็จะเจอกับ เอ่อแป๊บหนึ่งนะฮะ กล้องไม่เป็นใจเลย โอเคฮะ ตัวแรกนะฮะ ซี พี ยู แต่ว่าเราจะยังไม่ดูนะฮะ เราจะมาดูกันที่ Heatsink กันก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับ Heatsink แกะยากนิดหน่อยนะฮะ เราจะมาดู Heatsink กันนะฮะ โอ้โห ตัวนี้นะฮะ เป็นพัดลมประมาณ แปด มิลนะฮะ เป็นพัดลมขนาด แปด มิลแบบหัว สี่ พินนะฮะ ซึ่งปรับรอบได้นะฮะ ข้างล่างนี่จะเป็นฐานสัมผัสทองแดงเลยนะฮะ ซึ่งมีฮีทไพป์ขนาดประมาณ หก มิลลิเมตร อยู่ทั้งหมด สอง เส้นนะฮะ ฮีทไพป์ สอง เส้น จะเป็นรูปของตัว S shape นะฮะ เป็นตัว S นะฮะ เป็นแบบสัมผัสโดยตรงเลยนะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ แล้วเราจะมาดูทางส่วนของ ซี พี ยู เลยนะฮะ ตรงนี้ฮะ เป็น ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะ จะเป็นทางส่วนของ ซี พี ยู นะฮะ ก็จะสิ่งที่จะได้มาเลยก็คือสติกเกอร์ของ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ Unlock นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ไม่โฟกัสไม่เห็นเลยนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ แปดสามสองศูนย์ นะฮะ ส่วน ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ ส่วน speed ของมันนี่ก็ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ถึง สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ เป็นแบบ แปด core กินไฟทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบในของ ซี พี ยู C เลยนะฮะ